อ้าว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ค่ะ วันนี้จะมาย้ายเสน่ห์จันทร์เขียวค่ะที่สั่งเง่าของเขามาเนาะแล้ว ก็มาอนุบาลไว้ในกระถางแบบนี้
เดี๋ยว เดี๋ยว ได้
แล้วเขาโตแล้ว
ได้ ได้ได้เอาปุ๋ยมากับไปครับ
แล้วเขาหนาแน่นเนาะแล้วก็โตแล้วค่ะ จะมาย้ายใส่กระถางใหญ่แบบนี้ค่ะเนี่ยค่ะอย่าทำลูกเตรียมดินไว้แล้วค่ะ เตรียมดินไว้แล้ว
ดูแล้วครับ
เขาเป็นไม้ป่าเนาะอยู่ในป่า
อย่างนี้
อ่าดูก่อนดูก่อน โอ้โห รากเยอะมากๆเลย
ตัวตัวตัวเลย
โอ้โห
ไอ้ตัวหมูหมูหน่อย
ใส่ไว้แล้วลูกเนี่ยค่ะ รากเยอะมากๆเขาเป็นเสน่ห์จันเขียวป่าต้นสูงใหญ่ค่ะเนี่ยค่ะ ไม่เอาลูกอย่าเล่นมันจะเปื้อนเนี่ยค่ะเดี๋ยวจะทำการปลูกเลยค่ะ
มาเล่นกันปลูกด้วยกัน
ครับ นี่ค่ะ รากเยอะมากๆเลย เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเสริมดินใหม่แล้วก็จะลงปลูกในกระถางนี้เลยค่ะ
ปลาลม ปลาลมมือหน่อยไหมอ่ะ
อันนี้เป็นจันดำป่าค่ะเนี่ยค่ะอันนี้จันดำป่าเห็นไหมคะก้านเขาเขาสีดำเนี่ยค่ะ
ปลาลมมือหน่อยไหมอ่ะ
ก้านสีดำรู้สึกว่าจะมี สามต้นนี่ละมั้งนะคะ ก็จะมาเปลี่ยนกระถางให้เขาเหมือนกันค่ะ หนูนั่งเฉยๆลูกหนูนั่งเฉยๆ
ปล่อยลมมือหน่อย
รู้สึกว่ารากเขาจะเยอะนิดนึงเดี๋ยวเอารากออกสักหน่อย นี่ค่ะ
ปล่อยลมมือหน่อยไหมอ่ะ
นี่ค่ะเง่าของเขานะคะเง่าเก่าของเขานะคะ
ดู แต่ลมมือหน่อยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะลูกนะเดี๋ยวยายปลูกนี่แป๊บนึง
เดี๋ยวก็ไปลึก
อืม
หมู
อืม
นะ
เอาออกสักหน่อย
ป้าป้า ปล่อยลมมือหน่อย
เนี่ยค่ะ จะมาทำการปลูกกันเลยค่ะ
ไปเรื่องกันกูกันก็ อ่า อ่า แล้วก็ปลูกกังพอแล้วปล่อย
ไหนไหน ไหนยายจะปลูก เย่ลงไปเลยนะคะ เขาเป็นไม้ป่าต้นเขาจะสูงใหญ่เนาะ แล้วเขาก็ชอบอยู่ในร่มอยู่แล้วแหละเพราะว่าของป่า ชอบเขาใบเขียวสดใสดีค่ะ ก้านเขียวใบเขียวอย่าเล่นนะลูกไม่เอามันจะคัน ไม่เอานะลูกนะ ไม่เอานะลูกฟอร์จูน นะนะคะ ไม่ถูกใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ถูกใจไม่ถูกใจ ลงดีๆสักหน่อยนี่ง่ายเอาเอ็นออก ค่ะ ค่ะ
กับกับไปกับ กับประตูไปไหนอ่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชม
กับน่ะ นี่เอง นี่ไง จ๋า
เนี่ยค่ะ
นี่ เจ๊จ๋า เจ๊จ๋าดูนี่เอง
ครับผม เดี๋ยวยกต้นนี้ออกก่อนค่ะ มาเดี๋ยวแม่จะปลูกก่อนเดี๋ยวแม่ปลูกแป๊บหนึ่งนะลูกนะ
จะไปกับ ไปกับ
พอจุนครับทำอะไรก็ทำกับหลานอย่าไปคุยมัน
แล้วไปกับ แล้วไปกับยายกับยาย
เดี๋ยวเรามาดูต้นนี้กันค่ะว่ารากเยอะหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูต้นนี้กัน
มาดูตรงนี้กันอ่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชม
โอ๊ย
รากดีเหมือนกัน
จิก
นะคะ ก้านของเขาจะสีดำๆใบก็จะเป็นแบบนี้
แต่จะก็เป็นอย่างนี้กัน
ครับ
หมี
เนี่ยค่ะ
อุ้ย อะไรอะอะไรอะ
ครับ
อะไรอยู่หลังไรตา
มาเรามาทำกันปลูกกันเลยค่ะ
ไรตาอะไรอยู่หลังใดอะ เจ๊จ๋าครับ
ครับ
อะไรอยู่หลังใดอะหมี อะไรอยู่หลังใด เจ๊จ๋าครับ
ครับผม
อะไรอยู่หลังใดอะ
นี่ค่ะ
หมี
อย่าไปคุยลูกไม่คุยไม่คุย อันนี้เราก็จะมานี่เลยค่ะ ดูแลไว้ในกระถางนี่เลย นะคะ นะคะ มาดูต้นนี้สิ โอ้โหต้นนี้ สองต้นนี้เดี๋ยวเอาดินมาเสริมก่อนค่ะเอาดินมาเสริมก่อน นะคะคุณผู้ชมนะคะ รื้อละ แล้วก็เอาดินมาเสริมละ
ขอบ
อันนี้ไม่มีรากเลยค่ะลองดูเนาะเรามาเลี้ยงเขาดู ว่าเขาจะโตไหม เรามาเลี้ยงเขาดูค่ะ อันนี้ชุ่มชื้นอยู่แล้วค่ะ
จ้ากาจะโตมาเนี่ย
ไหนลูกไหนไหนหนูออกก่อนหนูอย่าไปคุยหนูอย่าไปคุยหนูยืนยืนก่อนยืนก่อนเดี๋ยวมันจะเปียกลุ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 ก อ้าว
เปียก
นี่ค่ะคุณผู้ชมย้ายกระถางให้เขาแล้วค่ะนะคะ จากกระถางเล็กเนาะที่เราอนุบาลไว้กระถางเล็กแล้วเราก็มาย้ายใส่กระถางใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ เมื่อรากเขาเดินดีแล้วมีอาหารกินเยอะเขาก็จะงามค่ะใบเขาจะงามสวยงามค่ะ อันนี้เราก็จะอนุบาลไว้นี่ก่อนค่ะ เสน่ห์จันทร์เขียวป่าถึงแม้ว่าจะไม่มีราคาเนาะแต่เราชอบเพราะว่า ใบเขาเขียวสดชื่นค่ะเขียวแล้วมองไปสดชื่นค่ะมองไปแล้วมีความสุขเนาะเลี้ยงไว้ค่ะสวยงามค่ะ นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมนะคะเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้บ้านสวนชินโชติ แฟมิลี่ด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ คลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ